โอ้โห เดินทางกันมันอย่างยาวนาน part สิบเจ็ดแล้ว ไป ลุยต่อ ไม่รอแล้วนะ part ที่แล้วเราก็ข้ามตึกมาฮะ แล้วก็หล่นลงมาจากตรงนู้น นี่ บนนี้ โอเค ดูรอบๆสิ มีอะไรที่เราใช้ได้บ้าง ชวับชวับ กระดาษเต็ม กระดาษเต็ม ครับพยาบาล ขวดเต็ม ครับขวด อ่า อันนี้ชื่อลิลลี่ปะ จำชื่อไม่ค่อยได้ปะ บรรยากาศดีมาก สระว่ายน้ำว่ะ มัน ถ้าหล่นลงมาไม่มีสระว่ายน้ำ กูว่าไม่รอด มีคำใบ้ไหม No driving อะไรของมึงเนี่ย ห้าโมง ลูกซองมาก่อน
My ears are ringing.
เลฟชื่อเลฟ
If that's the worst of it, we got off lucky.
หูอื้อเหรอ
Maybe it wasn't luck.
Maybe it was.
แค่หู อื้อ
Some wolves believe in God. I've heard them pray.
อะไรนะ อะไรนะ แม่งคุยอะไรกัน
Well, I don't.
ฉันไม่อะ
If I'm gonna die, I'm gonna die for me.
ฉันขอตายเพื่อตัวเองดีกว่า
Then what are you doing? Why did you come back for us?
ทำไมถึงมาช่วยเราล่ะ
Guilt.
รู้สึกผิดอ่ะ อืม
What?
เรื่องอะไรเหรอ
You don't owe us anything.
คุณไม่ติดค้างอะไรเรานะ
I just needed to lighten the load a bit.
ฉันแค่อยาก ทำให้ตัวเองสบายใจน่ะ อืม Wi-Fi ว่ะ Wi-Fi ฟรี หนึ่งสองหนึ่งแปดเจ็ดเก้า เดี๋ยวนะ Wi-Fi ฟรี รหัสเซฟเปล่าวะ ไม่มีเลยเหรอ ห้องน้ำนี้ ส้วมไม่ล้างด้วย กระดาษห่อไฟ เฮ้ย มีรูปตัวเองในกระจกด้วย ทำดีเนี่ย เคลียร์นะ สวัสดีครับ มาตรงไหนเนี่ย ลุลงยิมเมื่อกี้ป่ะ เออ ใช้ได้ ใช้ได้ มีอะไรให้โดไหม มีแค่ Wi-Fi ฟรี นี่แบบ นี่เป็นฟิตเนส อยากออกกำลังกายเลยทันทีทันใด ห้องเก็บของ อืม ห้องซักผ้าเนี่ยเลย นี่ไง หนึ่งสองหนึ่งสี่เจ็ดเก้า ใช่ป่าวะ จำไม่ได้ มันจะง่ายได้ขนาดนี้เหรอ
That's wrong.
กลับไปดูใหม่ <laughs> มึงเอารหัส Wi-Fi มาเป็นรหัสเซฟเหรอ มันไม่น่า เรื่องจริงไม่น่าจะใช่ หนึ่งสองหนึ่งแปด จำผิดเฉย หนึ่งสองหนึ่งแปด เจ็ดเก้า เชี่ยเอารหัสเซฟ
That actually worked.
เอารหัส Wi-Fi มาเป็นรหัสเซฟ คนดีๆก็ทำกันหรือเปล่า โอ้ยได้ achievement ด้วย แสดงว่าตู้เซฟเราขายหมดแล้ว เราไม่พลาดสักเซฟอะ โอเค เลือดเพิ่ม เลือดเพิ่ม เราอัพเลือดกัน อัพเลือดให้เต็มเราค่อยว่ากัน
Here's our way down.
If we get to the street, we'll be right by the hospital.
แป๊บนึงแป๊บนึง กูยังไม่ได้ดูของฝั่งนู้นเลย นี่ ตรงนี้เป็นร้านกาแฟนะครับ เหี้ยไม่มีอะไรเลย งั้นกูมาทำไมเนี่ย เออ เป็นไกลด้วย อะไรอะ อย่าวางของมีค่าทิ้งไว้ตอนทำงาน โปรดใช้ตู้เซฟที่อยู่ตรงตู้เก็บอุปกรณ์ทำความสะอาด รหัสเหมือนกับรหัส Wi-Fi อ๋อ มันเป็นคำใบ้ของตู้เซฟ แต่เราเก็บมาแล้วแหละ ไม่ค่อยมีประโยชน์ โอ้โห ถ้าแบบมานั่งกินข้าวตรงนี้ วิวโคตรดี น่าจะหมดแล้วมั้ง ไป ไปต่อไปต่อ รันเข้าไป ศพวะศพวะมีของไหม
Just a body.
One of yours?
No.
คนของพวกคุณหรือเปล่า
Check out the clothes.
ไม่ดูที่เสื้อผ้าสิ
Here.
อะไรวะนะ
Looks dark down there.
ไฟฉาย เออมึงจะช่วยกู
Oh,
หน่อย
I see how this works.
มีอะไรให้ดูมั่ง อารีน่าตายแล้ว
Had orders to clear out this building.
เอเวอรีนกับมารีก็หายสับสูญฉันก็โดนกัด รังของพวกมันใหญ่กว่าที่เราคาดการไว้ฉันพยายามจะระเบิดทิ้งแต่ไอ้เครื่องจุดระเบิดไม่ทำงาน มันจะไประเบิดรัง พวกคิกเกอร์แน่เลย
Lev, are there infected in this building?
We always take elevators down to the bottom, so
เราลงลิฟต์ไปข้างล่างสุด ตลอด เพราะงั้นผมไม่รู้
I don't know.
อ๋อ ลิฟต์เสียแล้วก็ต้อง มีแน่นอนนี่ไง นี่ได้ปืนล่าสัตว์มาด้วย กระสุนกระสุน มีโหลดให้พร้อม เดี๋ยวนะ เดี๋ยว ลูกซองแฝดมางัดหน้าแม่งเลย มีแน่นอน ดูทรงละกูต้องให้บูแน่นอน มีประตูเข้า ชั้นล่างลงไม่ได้บังคับเข้า
Spores. Masks on.
ใส่หน้ากากด้วย
I don't have one.
ผมไม่มีหน้ากากอะ
Do you guys not believe in gas masks?
We were on the run.
ทำไงอะ
Let me see what I can find. Stay here.
เดี๋ยวฉันไปหาให้นะ รอแป๊บ
Back up. All the way.
If you die, I'll be stuck here.
ถ้าคุณตายผมจะติดอยู่ที่นี่ กู
Better start praying I make it.
ภาวนาให้ฉันรอดแล้วแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันไม่เหมือนเอลลี่ใช่ไหม
Okay, gas mask. Gas mask.
ต้องไปหาหน้ากากแก๊สวะ โอเคยังยังไม่มีศัตรู ถือลูกซองไว้ก่อนดีกว่าเพื่อความชัวร์ หน้ากาก ที่น่ากลัวอีกแล้วกู มีทางไปสองทางว่ะ เออยังไงดีวะอาจจะหล่นลงไปได้อาจจะดักควายไปทางนู้นดีกว่า กูเรียนมาเยอะกูรู้ หล่นชัวร์กูว่า เล่นจนรู้อะ อันนี้คือทางเก็บของเฉย มีใครคิดว่าต้องหล่นไหมฮะไม้กระดานเมื่อกี้ ผมว่ามันต้องหล่นว่ะ เชื่อผมไหม มาพนันกัน มันต้องหล่นเว้ย
Holy shit, this building's fucked.
อ๋อเฮียไม่หล่นเฉย <laughs> คุณนึกว่าแบบล่วงไปแล้วก็ไปบู๊อีก อือหือลงไปไม่น่ารอด
Shit. Just stay up there, okay?
อยู่แต่ข้างบนนั่นคืออะไรวะ อยู่แต่ข้างบนนั่นหมายความว่าไง นี่มันเงียบจังวะ ไม่ค่อย เข้าเข้าไปได้ปะ เดี๋ยวเดี๋ยวเจอของวะ เสียงอะไรวะ โคตรหลอนอะกูหลอนไปหมดละ อ๋ออยู่ชั้นบนมีมีพวกไอ้นั่นอยู่ชั้นบน ปลาใส่หัวแม่ง
I'm out of my mind.
ตูล็อกด้วยสัตว์ ห้องนี้เข้าได้ ตรงนี้มีรูด้วย เอาไงดีวะ เสียงอะไรอะ เหี้ย กูหลอนไปหมดแล้วเนี่ย หน้ากากปะเฮ้ย เพิ่งเก็บเผื่อต้องบู๊ไปเคลียร์ทางก่อน
That's not good.
เก็บปุ๊บมันต้องกระโดดออกมาแน่เลย ถ้าจากการคาดเดานะเคลียร์เคลียร์ทางก่อน สมมติเก็บได้ต้องวิ่งไปทางไหนเดี๋ยวเรางงอีก ต้องวิ่งกลับมาห้องนี้ใช่ป่ะ แป๊บนึงนะ ต้องวิ่งกลับมารูนี้ถ้าเก็บปุ๊บต้องวิ่งกลับมารูนี้ โอเคดูทางไว้ก่อน อย่าสู้ดีกว่านะ ปลานี้ใส่หัวมันแล้ววิ่งหนีเอา โอเคตามนั้น จัด
Finally. If you're gonna kill yourself, don't ruin the mask.
เอ้า
Dick.
หน้ากากพังว่ะแล้วทำไงอ่ะ ไปต่อเหรอ อ๋อเจออีกคนนึง คือวิ่งไปทางห้องซ้ายนะ รอดไหม
Yes.
ใช้ได้วะ
Looks good. All right, back to lab.
พัง มันต้องไม่ได้กลับง่ายๆหรอกกูรู้ นั่นไง อะไรขาวๆอ่ะ
Oh, fuck.
ไอ้ที่นั่นนี่หว่าไอ้ตัวแบบ ไอ้ตัววิ่งเร็วอะ ไงดีวะมันต้องวิ่งเข้ามาชาร์จเราเว้ย เอาลูกสองแล้ววะ ไปไปเร็วๆไปเร็วๆห้องซ้ายห้องซ้าย ไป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  เร็วไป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 เร็วกูรู้ทางกูรู้ทางนี้
All right.
โอ้
Got your present.
รอด
Here.
ต้องมาเต้นๆว่ะ
We're taking too long.
Can't move any faster. We won't do your sister any good if we're both dead.
There. We got this.
กลับไปบู๊อีกเหรอ โอ้โหกูสาวิ่งหนีมาให้กูเข้าไปอีกอ่า
Did you see a way down?
No.
แล้วไงอ่ะ
Abby, what about that?
ไหนอ่ะ
Huh.
อ๋อให้ขึ้นบน ขึ้นไปโยนเชือกลงมาให้กูด้วย
That a fire hose? Lev, come get this down.
Coming.
ดีนะเนี่ยทางไปดูทางหนีที่ไล่ไว้ก่อน <laughs> สุดลูกซองเนี่ย ให้มันได้อย่างนี้สิ โอ้ โห
I'm gonna head down.
Be careful.
อ๋อให้ลงนึกว่าให้ขึ้น
You got this.
ข้างบนไม่มีของเหรอ อยากขึ้นไปดูของข้างบนก่อน ไม่ให้ขึ้นเลย โรยตัวเหมือนหน่วยสวัสด เจอบอสป่ะวะเนี่ย งัดระเบิดมาไว้ก่อนได้ไหม กูคราฟระเบิดรอเลยแล้วกันต้องได้บูแน่เลย ลูกซองไว้ ชัวร์ เฮ้ย
Now what?